It's your turn to ban.
อืม <laughs> สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่KarunGO Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Florentino นะฮะ ในตำแหน่งของ offlane นะครับ ในที่สุดกูก็ได้เล่นฟลอเรนสักทีนะฮะ <sighs> เล่น สิบ ตานะครับ แบนทั้ง สิบ ตาเลย กูต้องมาเล่นตาที่ สิบเอ็ด นะครับ แบบว่าเล่นมาเกือบ ยี่สิบ ตา ได้เล่นสักตา สอง ตาเงี้ยครับ และทีมแม่งก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ แต่ละตาไอ้เหี้ย ตอนนี้เรามาอยู่ในตะลุย rank ของ Commander นะครับ ต้นๆเนาะ ในช่วงนี้ก็ขี้เกียจเก็บ rank นะครับ ทำแต่คอนเทนต์นะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น combo ฟอเรนเซเนียลกันนะครับ เพราะว่าเรามีเซเนียลไง ด้วยความที่เซเนียลใน patch นี้เนี่ยมันโดน buff ขึ้นมานะฮะ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะโหดเลย บวกกับฟอเรนที่มันบางมากๆเนี่ย พอมีเซเนียลขึ้นมาเนี่ย โหดกว่าอาญาเยอะนะครับ ตอนที่เซเนียลมันใกล้ล้มหัวเกาะไม่โคตรเยอะเลยนะฮะ คือแบบฝั่งนู้นตีไม่ตายอ่ะ เออ เอางี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยฟอเรนจะโหดเถื่อนแค่ไหนนะฮะ เราไปชมกันเลย ในวันนี้นะครับผมกดโซโล่มานะครับ เป็น solo rank นะฮะ ใน rank Commander ต้นๆเนาะ ก็ rank Commander V ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ผมจะไม่ขออธิบายการเดินเกมอะไรมากเนาะ ก็พูดไปตามเกมแล้วกันนะฮะ ผมเล่นยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะ จะไม่ค่อยสอนเท่าไหร่เนาะ พูดนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อุ๊ย ลิ้นพันไอ้เหี้ย ช่วงแรกเนี่ยผมจะชอบไปช่วยป่าฟาร์มก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปเติมเลนเนาะ เพราะว่ายังไงช่วงเวลแรกเนี่ยฟอเรนมันก็นะ มันอ่อนนะในช่วงเวลแรก แต่ถ้าเวลสองปุ๊บ โหดเลยนะ ยังไงสกัดฮัลโหล สกัดเพื่อน love ฮัลโหล ขอเวลสองก่อนนะเพื่อน ห้าวไอ้สัตว์ ห้าวเหรอเอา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 เฮียมันหยุด มันหยุดเดินเองเว้ย โคตร งงเลย ใครเป็นบ้างวะมันมันหยุดเดินเองเอาปลาดอกโขที่เอาโอ้โหเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 นี่มันเพิ่งเวลสองเลยนะเว้ยเพื่อนทำไมมึงแรงจังวะ กลับบ้านดีกว่า
Any ladies here that need saving?
โอสกัดนี่มันแรงมากเลยนะฮะในช่วงต้นเกมเนี่ย เราไม่มีของสู้มันไม่ได้เลยต้องออกเจาะเกาะตอนเนี้ย ถ้าไม่ออกเจาะเกาะแม่งสู้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย แล้วเน็ตแม่งก็ สังเกตด้านบนนะ แม่งคาอยู่นั่นนะปิงหกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบดีไม่ดีบางทีขึ้นร้อยอ่ะ ไป เฮ้ยเน็ตมันไหลเว้ยเฮ้ยหยุดเดินเองได้ไงวะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเน็ตไรเฮียมันจำเป็นต้องเปลี่ยนละ อันติเข้าหัว นี่กูตีมันจริงๆเหรอวะเนี่ย เอาเพื่อนเอาเหรอป่ามันมาเติมแล้วเพื่อนไหวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนออกมาออกมา ออกมาไอสัตว์ออกมาโอ้ย เกือบตุย ต้องกลับบ้าน เอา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  นี่นี่นี่ไม่ได้แดกกูหรอก เสียฟิกฟรีเลยครับคือเขาคุ้มเลยนะเนี่ยเขาได้ป่าเราเขา ได้ฟิกอีกโอ้คุ้มเลยฮะ ยับเลยต้นเกม
Slayer has been defeated.
ตอนนี้เราต้องฟาร์มอย่างเดียวแล้วนะ ถ้าไม่ฟาร์มนี่คือชิบหายเลย ยังไงก็ต้องรวยกับฝั่งนั้นอะ บอกกับเน็ตเราไม่ดีด้วยตอนนี้ อย่างหน่วงเลย เออใครเคยลำแล้วมันหยุดเดินเองบ้างวะ แม่งผมเป็นบ่อยมากเลยในช่วงเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะฟิล์มกระจกที่ผมติดมาหรือว่า มันเป็นเพราะเน็ตหรือว่ามันเป็นเพราะตัวเกมเอ่ยอันติเข้าหัวอ้าววืดอ้าววืดสองชิบหายละไอสัตว์ ชิบหายแล้วเพื่อนอ้า เฮ้ยทำไมมันอันติทะลุตัวไปเลยวะ ตายตายตายแล้วไอตัวเล็กนี่ก็ยิงจังเลย ผมว่า จี เอ็ม ควร nerf นะฮะ ไอตัวเฮียเนี่ย
Tower is under attack.
แม่งควร nerf มากเลย มันตีแรงนะครับ ตี ตีป้อมแม่งโคตรแรงเลยตัวเนี้ย คือต้นเกมอะฮะ ใครที่ได้มังกรใน patch ใครที่ได้ Dark ตัวเล็กใน patch เนี้ย ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาโถมเลนมาสักสี่คนเงี้ย แล้วมี Dark ตัวเล็กตัวนี้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ป้อมแตกนะ เออ มันแบบ มันแรงมากอะ ต่อให้ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงสี่นาทีมันก็แรงอะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาไปฟอสเคปนะครับ เพื่อให้สกัดเขาได้เดินนะ เพราะว่าแม่งตัวมันเดินเร็วอะ สู้ด้วยยาก แถมอึดอีกต่างหากด้วย มันทุบเราทีสองทีแม่งจะตายห่าเลย แรงเกิน อ่ะ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน อันติเข้าหัว
Our middle lane tower is under attack.
โอ้ย หน่วงเว้ย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ไงเพื่อน ฮัลโหล เอามา เอามา <laughs> นี่ห้านาทีแล้วกูยังไม่ได้ไปเติมกลางเลยเนี่ย <laughs> ปาดอก อืมไม่โดน มันจูเก่งฮะ ตัวนี้ ถือว่ามีฝีมือนะ มีของอยู่ เชิงดีนะ เชิงดีตัวนี้
Fairest lady, thy lips are like
ว่าไงเพื่อน โอ้โห โอ้โห เหี้ย ทุบทีครึ่งหลอดมันจะบ้าเหรอ อันติ อันติ ปาดอกเข้าหัว ตุ่ม อุ้ย งกฟิกอีกกู ดีนะมันไม่ขี้อ่ะ เมื่อกี้ถ้าขี้นี่ชิบหายเลยนะ ป้อมน่าจะแตกกันเนี่ย เรียบร้อย ต้นเกมฮะ โดนกดยับเลยกู เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ ลำไม่ลื่นเลย ลำแล้วแม่งก็หยุดเดินเอง ลำแล้วแม่งก็หยุดเดินเอง เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ กว่าจะ คือกว่ามันจะวิ่ง กว่ามันจะโยกเข้าไปเก็บดอกแล้วโยกกลับเข้ามาหาคลิปอะ ผมกดตีย้ำๆเลยนะเว้ย แต่ว่ามันไม่ มันไม่ตีอะ มันตีมันแล้วมันเข้าไปช้ามากเลย เฮ้ย กลางเป็นประเด็นเพื่อน แพนด้า ฮัลโหล หวัดดีแพนด้าเพื่อนเลิฟ ฟิกเกอร์ ตาย เพื่อนออก เฮ้ย เพื่อน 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 ไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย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  โอ้ น่าจะยาวนะครับตรงกลาง ตายสามเลย แล้วเอลสูคืออยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนบวกกันตรงกลาง มึงไม่มาวะเพื่อน เพื่อนเริ่มร้อนแล้วฮะ เขาไม่มีล้าง เซเนียลออกเป็น อ๋อ ออร่าบัฟ
Ladies here that need saving?
ทำอะไรไม่ได้เลยต้นเกม snowball จัด ต้องค่อยๆฟาร์มนะผมว่า ตานี้ อ้าวไอ้นี่แหลม ว่าไงเพื่อน หวัดดีเพื่อน หยุดเดิน เอาใหม่ ปาดอกเข้าหัว ดักทาง ปาดอกเข้าหัว ตาย ตาย triple kill quad kill ไอสัตว์มั่วเหี้ยๆเป็นไปได้ไงวะเนี่ย กระตุก เฮ้ย กู quad kill ได้ไงวะเนี่ย มั่วจัดเลยเมื่อกี้ ผมงงมากเลยนะเมื่อกี้ผมได้ quad kill ได้ไงวะ โคตรงงเลย โคตรมั่วเลย เอาละมึง พลังมาละ quad kill เราต้องอย่าทำให้เพื่อนค่าหมดความคาดหวังในตัวเรานะฮะ quad kill มาละกำลังใจมาเต็มร้อย ไม่สิสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ ใครก็ได้มาเลย กูรวยชิบหายแล้วตอนนี้ ทีแรกไม่อย่างจนเลยตอนกดเลน เหมือนตรงข้างบนจะมีประเด็นเว้ยเฮ้ย เอาไหมเพื่อนเอาไหมเอาไหม ulti เข้าหัว มั่วละกู มั่ว มั่ว ไอสัตว์ มั่ว ถอยออกมาก่อน flicker ปอบ อ้าว ไม่ไปหาเซริก้าวะไอสัตว์ โอ้ โอ้ให้กูเกลียด auto คืออุตส่าห์ flick ไป อืม หวัดดีแพนด้าเพื่อน love มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอสัตว์ ลูกศิษย์บัตวิน นะฮะ <laughs> ลูกศิษย์บัตวินกับโปรโฟเรนติโนพี่นาย ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูพูดอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วปนกันไปหมดเลย
Whatever, I'll finish this later.
โอเค ผมว่าเพื่อนน่าจะเล่นได้นะด้านบนอะต้องเคลียร์กลางก่อนเคลียร์บนก่อนนะเนี่ย
Ah.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
Lower folks.
ไว้ก่อนนะฮะเผื่อเขามากับเพื่อน อะว่าไงเพื่อน ulti เข้าหัวอ้าวไอ้ผัวกลาง <laughs> เมื่อกี้เขาเรียกว่าอติขู่นะ น่าจะได้ป้อมล่างเรียบร้อยครับว่าไงเพื่อนแพนด้า เซเนียลมา
Bother.
ตุ้ย ปลาดอกขู่ปลาดอกขู่ อ้าวตั้งป้อมอย่างนี้มึงก็ตายสิครับพี่น้อง ว่าไงเพื่อนอ้าวแพนด้าว่าไงเพื่อนว่าไงปลาดอกไม่โดนกูตีธรรมดาด้วยตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา จะแน่สักแค่ไหนกันเซียว กลับบ้าน เฮ้ย ตรงกลางมีประเด็น หวัดดีเพื่อน flicker กูตามได้ครับพี่น้อง เอา เอา มาเดมาเดกูต่อให้พวกมึงหนึ่งสี่เลยมาเดมาเดมาเด ว้าว เดี๋ยวนึกว่าจะแน่ เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 กูถอยแล้วทำไมป่ากูวิ่งไปตายวะเนี่ยเฮ้ย ถอยมาเพื่อนถอยมา อะไรของแม่งวะนะคีล่าเพื่อน โอ้ยสองเจ็ดละเพื่อนเอ้ย เงินมึงน้อยกว่าโลมอีกอะ
I'd wear a fedora, but they haven't
เอาไอ้นี่แหลม แหลม อ้าวอ้าวมันหยุดเดินเอง ตาย ตายดิ ห้าวไอสัตว์ ห้าวเหรอ อ้าวนี่ last shot อีก ห้าวไอสัตว์ ห้าวเหรอห้าวเหรอ แหมเซเนียลมึงก็รักกูเหลือเกินแต่ carry มึงโดนแล้วนะ
Nice assisting.
เรียบร้อย
Nice assist.
เงินทั้งนั้น เงิน รอดักคิซี่ โอ้โดนวัด ไม่ถึง เอ้า โอ้จุกพุ่มกูอีก ไม่น่ารีบโลกเลย เซเนียลกำลังมาพอดี
Relationships are
ประเด็นมาอีกแล้ว หวัดดีเพื่อน อ้าว ulti โอ้ย โดนตี โอ้ย ulti โดนขัดไอสัตว์อ่ะแอะเรียบร้อย ไอ้เหี้ยทำไม ulti มันโดนขัดง่ายจังวะ คือมันโดนขัดง่ายแบบง่ายไม่รู้จะง่ายไงแบบกำลังจะง้างแล้วแบบหลุดผาบเลย จี เอ็ม ปรับเถอะ <laughs> เอาจริง ขออย่างเดียวคือคือมึงจะ nerf มันยังไงก็ได้อะแต่ขออย่าให้ ulti มันโดนขัดได้ไหมวะ มันขัดง่ายเกินไปคือแบบ เดี๋ยวผมออกเป็น Shield of Loss นะครับ เต็มๆไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว carry ฝั่งนั้นเขาเริ่มแรงละ เอาไว้กันแพนด้าด้วยนะครับชโลชโลชโลทุยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย slow นะครับ ไม่ให้เขาได้ได้ได้เดินเยอะเนาะ เนี่ย double slow เลย มีทั้ง Shield of Loss มีทั้ง เอ่อเขาเรียกอะไรวะ Fast Cape ว่าไงสกัด เอา carry กูโดนละ เออ ลืมไป carry ออก ไอ้เหี้ย carry ออก
I'd wear a fedora, but they haven't.
เหี้ยแม่งนิ่งตั้งแต่เมื่อกี้ละ ใช่เลยอ่ะ คุณกรินห้าวไอสัตว์ห้าวเหรอ แข็ง มึงจะรอดเหรอฮะ ฮะฮะต้นเกมทำกูเยอะนี่สัตว์อ่ะซีเนียลรัดไม่เป็นไรเพื่อน flicker ปาดอกเข้าหัว ตาย คีล่าสวย สวยเฮียอะไรแล้วเพื่อน มึงตายคนแรกเลยนะ เข้าไม่ดูเพื่อนเลย แค่นี้เรายังไม่กลับมานะ
Step first, thrust later.
Our Infinite Slayer is pushing.
แน่ ไอ้เฮียพอเกมนำแล้วทำเป็นปากดีไอ้เฮียป่ากู คงไม่ปวดมั้งเพื่อน
Fairest lady, thine lips are like, uh,
ฮะ กูเล่นขนาดนี้ไอ้เหี้ย
whatever, I'll finish this later.
ว่าไงเพื่อน เอาไหมล่ะไอสัตว์
Any ladies here that need saving?
ว่าไงคิซี่ หวัดดีคิซี่ อื้อหือ ฟิกเกอร์
Wow. Yeah.
เข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง ใกล้อีกนิดนึง ใกล้อีกนิดนึง เข้ามาใกล้ๆดิ อื้อหือ ไม่มาวะ
Ah, relationships are such a bother.
เฮ้ ย ฟิก ฟิกฟิก ไปแล้ว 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 สองตัวนี้ห้าวจัดเลย โอ้ย โดนขัดอันติ โอ้ หายแล้วเพื่อน ถอย ถอย ถอยไอ้เหี้ย แม่งโดนขัดอันติ ง่ายชิบเป่งเลย
Whatever, I'll finish this later.
อ้าวคิสซี่อยู่คนเดียวเพื่อน ว่าไง ตายนะ ตายนะ ไม่กลับมึงตายนะ ปาดอกเข้าหัว ตาย เซเนียลมึงก็รักกูเหลือเกินไอ้เหี้ย แค่คิสซี่ตัวเดียวมึงจะวาร์ปมาหากูทำไมวะเพื่อน แล้วคือแบบแม่งทิ้ง carry ทิ้งไอ mage ทิ้งป่ามาเลยนะมาหาเราอะ คือมึงรักกูมากเลยเพื่อนเอ้ย ถอยออกมาเพื่อนเมีย ถอยออกมา ผม buff แดงก่อนนะเดี๋ยวเวลาเราตีกับเขาเนี่ยจะได้ slow หนักๆหน่อย ผมเพิ่งไปเรียน อ่า หลักสูตรระดับปริญญาตรีกับ อ่า บาสวินมานะครับ กับจานบาสนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะผม flicker ปาดอกเข้าหัว ตาย เห็นไหมฮะ หลักสูตรระดับปริญญาตรี เอ๊ะหรือเอกวะ เดี๋ยวโทร จานช่วยบอกกูที <laughs> ถอยเพื่อน ถอย ถอย ไอสัตว์ถอย มึงจะบ้าเหรอเฮ้ย เฮ้ย ถอย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ไม่ถอย ได้ อ่ะ เอาให้สุด ไอสัตว์ มา นะ ใครอีก ใครอีก จะเอาอีกไหม อิซี่เหรอ ฮะ มา มาไอสัตว์มา มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาดอกไม่โดน ตีป้อมละ ตีป้อมไอสัตว์ ตีป้อมเพื่อน ตีป้อมไอ้นี่กระขัดกูเหลือเกิน ตีป้อมเพื่อน ตีป้อม ไอสัตว์ ตีป้อม ตีป้อม โอ้ย เกือบไปไล่สัตว์ คือปล่อย late ไม่ได้นะ ปล่อย late อะทีมเราแย่เลยนะ เพราะว่าป่าเราไม่เกิดอะคีร่าแม่งแบบสองแปดอะสองแปดป่าวะหรือมันตายเพิ่มอีกเมื่อกี้ เอ็ม วี พี ควอดคิวเฮ้ย คือแบบสกอร์ฝั่งเรานี่คือเฮี้ยมากเลยนะฮะเฮี้ยทุกตัวเลย เหมือนผมเล่นกับเซเนียลอยู่สองคนอะแล้วก็มีอิลูเมียคอยจ่ายซีซีนิดนึง แค่นั้นเลย เหนื่อยจัด แต่ก็มันดีนะครับเกมนี้ ถือว่าให้เราได้โชว์ได้คลิปด้วยนะฮะ แล้วก็นานชิบหายเลยคลิปนี้ เป็น ยี่สิบ นาทีอ่ะ ไม่เคยเล่นนานขนาดนี้เลย โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เจอกันที่ต่อไปครับ บ๊ายบาย จุกรู